ก็หลังจากวันนั้นที่สอบใช่ไหมก็เกิดเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้ว่าหนูนั้นไม่ได้ไปเดินสาย คือหนูไปด้วยนะทุกคนแต่แบบไปแบบสภาพแบบเอออิดโรย คือเรื่องของเรื่องอ่ะก็คือหนูอ่ะสอบเสร็จใช่ไหมมีไปซ้อมต่อเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยต้องไปเดินสายโปรโมทเพลงวิ่งแล้วทีเนี้ยก็แบบด้วยความที่เป็นสอบใช่ไหมก็จะเลิกเร็วใกล้จะถึงหอและอาจจะถึงเร็วเกินไปนิดนึงเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาซ้อมคุณแม่ก็พาไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมข้าวมื้อใหญ่นิดนึงเพราะว่าแบบเพิ่งสอบเสร็จอย่างงี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจก็ทานปกติหลังจากนั้นน่ะหนูก็กินอะไรไปแบบเล็กๆน้อยๆคือข้าวมื้อใหญ่ๆอ่ะมีแค่อันนั้นต้มแซ่บคอหมูย่างแล้วก็มีลาบปลาดุกแล้วก็มีกุ้งกุ้งย่างน่าจะประมาณนั้นคุณแม่ก็บอกว่าให้หนูไปล้างมือหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ใช้มือกินใช้แบบช้อนส้อมกินไม่ต้องล้างก็ได้มั้งแม่ก็บอกว่าไม่ล้างจริงหรอแล้วแม่ก็เดินไปล้างให้แม่ก็กลับมาปกติอะล้างนะแต่แบบวันนั้นอะด้วยความที่แบบหิวจัดอะไรเงี้ยหนูใช้มือแกะกุ้งก็เลยแบบกินไปแล้วก็เลยไม่ได้เดินไปล้างหนูก็กิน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 ก็ไปซ้อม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 แล้วก็นอนหอด้วยวันนั้นก็ไปนอนห้องของพี่ไข่มุกค่ะทุกคนตอนแรกอะจะนอนหอแค่คนเดียวแต่ปรากฏว่าไม่มีว่างแล้วห้องสำหรับขาจรอย่างหนู <laughs> ทุกคนก็มานอนกันหมดเพราะว่าไปเดินสายวันพรุ่งนี้มีทั้งเพนกวินมีทั้งวิงใช่ไหมต้องตื่นแต่เช้าคนก็เลยแบบแห่มานอนหอกันแล้วหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นก็มาหาเอาหน้างานก็เลยแบบบอกพี่ไข่มุกว่าเออพี่ไข่มุกคืนนี้หนูขอนอนห้องพี่นะพี่ไข่ก็บอกว่าโอเคก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละคือในหอก็จะมีแบบในครัวใช่ไหมก็จะมีตู้เย็นแล้วก็มีขนมอะจุงอะจิงกระจุกกระจิกอยู่ในนั้นใช่ไหมหนูก็แบบไปกินขนมในครัวใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อของทุกคนติดไว้ว่าเอออันนี้ของใครอันนี้ของใครเขียนชื่อไว้พอเออมันมีขนมสองซองวางทิ้งไว้แล้วก็เขียนข้างหลังว่ากินได้ทุกคนจ้าด้วยความที่แบบเพิ่งซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบอยากหาอะไรหวานๆกินเพิ่มพลังหนูก็กินเข้าไปประมาณสิบห้าเม็ดช็อกโกแลตค่ะก็ขึ้นห้องแล้วหนูว่าซื้อขนมขึ้นไปบนห้องก็มีโยเกิร์ตสาคูเปียกไข่ออนเซ็นเอาไว้เผื่อว่าตอนกลางคืนแบบจะหิวอะไรอย่างงี้ก็จะได้กินเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ทีนี้ขึ้นไปปุ๊บก็ทำการบ้าน blah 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 ก็ใช้ชีวิตแบบปกติมากทุกคนก่อนอาบน้ำก็คือกินโยเกิร์ตเข้าไปอีกถ้วยหนึ่งแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ออกมาถึงเวลาประมาณห้าทุ่มหนูก็บอกว่าพี่ไข่หนูเริ่มง่วงแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าเรานอนกันเถอะพี่ไข่หมูก็บอกว่าได้ขออ่านหนังสือต่ออีกสองบทโอเคตกลงกันคือหนูใช้ชีวิตแบบชิลทุกอย่างคือปกติมากทาครีมแล้วก็นอนแบบมาใต้ตาทุกคนกำลังจะหลับแล้วใช่ไหมแล้วอยู่ๆอ่ะก็แบบเหงื่อแตกหัวใจเต้นแรงหนูก็เลยบอกพูดกับพี่ไข่มุกว่าพี่ไข่พี่ไข่รู้สึกแบบร้อนไหมพี่ไข่ก็บอกว่าไม่ร้อนนะหนูก็บอกว่าลดแอร์ได้ไหมก็คือเอาเย็นอีกอะไรอย่างงี้หรอหรออันนี้มันก็แบบเย็นที่สุดแล้วนะคือมันปรับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็แบบนอนแล้วก็รู้สึกว่าแบบนอนไม่หลับร้อนมันก็แบบวูบวาบวูบวาบในตัวทุกคนแล้วหนูก็แบบไม่ไหวแล้วก็ลุกขึ้นมาจากเตียงพอลุกขึ้นมาจากเตียงเท่านั้นแหละทุกคนรู้แหละอากาศมันใช่เลยหนูก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วหนูก็ มีสายรุ้งพุ่งออกมาแล้วก็มีระเบิดพุ่งออกมาเอิม เอ เอส เอ็ม อาร์ Surrounding แบบว้าว โฟร์ ดีมาก หนูรู้สึกอยากจะซื้อเป็ดไปให้พี่ไข่มุกแล้วก็อยากจะซื้อน้ำหอมอีกสิบขวดไปให้พี่ไข่มุกมากตอนนี้เพราะว่า รู้สึกผิดมาก <laughs> กินเหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้ว คือแบบเหมือนที่กินมาทั้งชีวิตก็คือแบบหายไปหมดแล้ว จ้องบอกว่าพี่ไข่มุกคือผู้มีพระคุณกับหนูมากมาย <laughs> หนูจะไม่ลืมพระคุณพี่เขาเลย <laughs> แย่มากเลยวันนั้นนะคือแบบไม่เคยเป็นอาการแบบนี้มาก่อนในชีวิต คือนี่เพิ่งเคยเป็นครั้งแรกอะทุกคน น่ากลัวมาก จะบอกว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมพลังงานให้เรา แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำลายล้างเราด้วย <laughs> ทุกคนเชื่อป่ะไม่คิดว่าจะอยู่รอดจนถึงตอนเนี้ย จริง หนูนึกว่าไม่รอดแล้วอะคือถ้าไม่มีพี่ไข่มุกอยู่อะคือก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะคืนนั้นนะหนูคงจะแบบแอะคาห้องน้ำอะไรเงี้ย